กวนอิม วิธีรับความสมดุล สวัสดี ทักทาย ผู้เป็นที่รัก แห่งแสงสว่าง ฉันคือพระแม่กวนอิม ฉันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้นำสันติสุข ความรัก และความสมดุลมาสู่คุณ ในช่วงเวลานี้ วันนี้ฉันอยากจะพูดถึงวิธีการได้มาซึ่งความสมดุล และฉันกำลังแบ่งปันข้อมูลนี้ เพราะในขณะนี้ผู้สร้างกำลังกระตุ้นให้จิตวิญญาณแต่ละดวงเข้าถึงการสั่นสะเทือนของความสมดุลภายในตัวตนของพวกเขา และเนื่องจากการให้กำลังใจนี้กำลังออกมา พวกคุณหลายคนอาจประสบกับความสับสนวุ่นวายมากยิ่งขึ้นในความเป็นอยู่และความเป็นจริงของคุณ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองมีความสมดุล แต่เมื่อคุณก้าวออกจากพลังงานแห่งความสมดุลนั้น คุณอาจพบว่าคุณเปลี่ยนจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง อาจเป็นความสงบลึกสุดขีด ไปสู่ความโกลาหลสุดขีด หรืออาจมีความสุขอย่างสุดขีด ความเศร้าอย่างสุดซึ้งหากคุณสามารถจินตนาการว่าตัวเองกำลังเดินไต่เชือก และไต่เชือกเป็นความสมดุลของคุณ มันจะเหมือนกับว่าคุณกำลังหลุดออกไปข้างหนึ่ง ในการสั่นสะเทือน ด้านบวกสุดขีด แล้วคุณก็กระโดดกลับขึ้นไปบนเชือกที่สมดุล แล้วคุณก็ตกลงไปอีกฝ่ายเกิดความสับสนหรือการปฏิเสธอย่างสุดโต่ง คุณอาจรู้สึกว่าคุณกำลังก้าวผ่านความเป็นจริงในลักษณะนี้ ประสบกับแง่บวกอย่างสุดโต่ง การปฏิเสธอย่างสุดโต่ง และสภาวะสมดุลที่สวยงาม พระผู้สร้างกำลังเชื้อเชิญให้เราทุกคนเข้าถึงความสมดุลนั้น และคงอยู่บนความสมดุลที่แน่นแฟ้นไปอีกระยะหนึ่ง ขณะที่เราปล่อยให้ตัวเองเดินไปบนเชือกแห่งความสมดุลนั้น พลังงานแห่งความสมดุลที่เราเข้าถึงจากภายในตัวตนของเราจะไหลซึมและสังเคราะห์กับสิ่งมีชีวิตที่เหลือของคุณและความเป็นจริงของคุณ สร้างผลกระทบเชิงบวกของความสมดุล เหตุใดจึงต้องมีความสมดุล ทำไมความสมดุลจึงถึงสำคัญมาก ความสมดุลเหมือนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพื้นที่ที่คุณสามารถหายใจได้ เป็นพื้นที่ที่คุณสามารถเชื่อมโยงกับความเป็นจริงในตัวตนของคุณ นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่แห่งการบำบัดและคืนพลังของคุณให้สอดคล้องกับตัวคุณเองและผู้สร้างตามความเป็นจริงให้สอดคล้องกับทุกสิ่งรอบตัวคุณเช่นกันเมื่อคุณสามารถเข้าถึงความสมดุลภายในตัวตนของคุณคุณจะมีศูนย์กลางมากขึ้น มีพื้นฐานมากขึ้นและมีความชัดเจนหรือความเข้าใจในสัญชาตญาณของคุณที่นำคุณออกไป ซึ่งคอยสนับสนุนคุณในการแสดงและการตอบสนอง ในลักษณะที่ให้บริการคุณและแนะนำคุณเพื่อความเข้าใจและความเชื่อมโยงกับผู้สร้างมากขึ้น ความสมดุลคือจุดแข็งของคุณลองนึกภาพว่าใน อยู่ในสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายและคุณควบคุมการสั่นสะเทือนของความสมดุลโดยการเข้าถึงมันภายในตัวคุณพลังงานนี้ไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายของคุณเท่านั้นแต่คุณจะเป็นคนเดียวที่มองเห็นภาพรวมมากขึ้นเพื่อทำความเข้าใจ เพื่อทำความเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังความโกลาหล คุณจะสามารถรักษาตัวเองให้เป็นศูนย์กลางอยู่ในแนวเดียวกันสามารถปฏิบัติตามแนวทางและคำแนะนำภายในของคุณได้ดังนั้นคุณจึงสามารถรับใช้ผู้อื่นนำพวกเขาจากความวุ่นวายไปสู่ความสมดุลความสมดุลสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกด้านของคุณความสมดุลยังสามารถเชื่อมโยงและบ่อยครั้งที่สิ่งต่างๆไม่สมดุลเนื่องจากการขาดการเชื่อมต่อ แม้แต่ภายในร่างกายของคุณอวัยวะหรือบางส่วนของร่างกายของคุณอาจไม่สมดุลซึ่งกันและกันดังนั้นจึงจำเป็นต้องส่งเสริมความสมดุลเพื่อให้สามารถเชื่อมต่อได้อีกครั้ง กระแสสวรรค์สามารถสัมผัสได้ร่างกายและสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ของคุณสามารถทำงานร่วมกันและกับทุกสิ่งรอบตัวคุณและทุกคนรอบตัวคุณคุณอาจประสบกับสนามแสงออริกที่ไม่สมดุลหรือคุณอาจพบว่าคุณไม่สมดุลกับความเป็นจริงหรือแม้แต่กับความตั้งใจ และการแสดงออกของคุณ คุณอาจพบว่าความสัมพันธ์ของคุณขาดความสมดุล แม้แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับอาหาร ผู้คน สัตว์ สถานการณ์ต่างๆ มีหลายพื้นที่ที่คุณสามารถรับรู้ความสมดุลได้ แต่ก็มีหลายพื้นที่เช่นกันที่ขาดความสมดุล เพื่อสร้างความสมดุลให้กับชีวิตของคุณ จำเป็นต้องตระหนักว่าความสมดุลที่คุณต้องการได้รับนั้นอยู่ในตัวของคุณแล้ว และความสมดุลนี้สามารถเข้าถึงได้ด้วยความตั้งใจ จากนั้นความสมดุลจะถูก จะต้องถูกกระจายออกไป เกือบจะเหมือนกับยาหม่องบำบัด หรือกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ไหลเวียนไปทั่วตัวคุณ และมันจะทำให้คุณรู้ตัว เมื่อคุณเริ่มปล่อยให้พลังงานแห่งความสมดุลนี้ไหลออกมาจากภายในตัวคุณ มันจะทำให้คุณรู้ว่าอยู่ที่ไหน ความสมดุลไม่ได้ เมื่อคุณค้นพบว่าจุดใดขาดความสมดุล คุณสามารถเทพลังงานแห่งความสมดุลจากตัวตนของคุณไปยังพื้นที่นั้น สภาวะการนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คุณยังสามารถจินตนาการได้ว่า คุณกำลังรวบรวมเหยือกตราชั่งและเทลงในสถานการณ์ หรือประสบการณ์บางอย่าง หรือส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ เช่น การล้างและชำระร่างกายของคุณ ให้สะอาดด้วยความสมดุล คุณสามารถเทเหยือกแห่งความสมดุลนี้ลงในแม่น้ำ ลงในรากของต้นไม้ ลงในทุกที่ที่รู้สึกว่าถูกนำทาง พลังงานนี้จะส่งผลต่อความเป็นอยู่ของคุณอย่างมาก มันจะเชิญชวนพลังงานของคุณให้เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง มันทรงพลัง รุนแรง แต่ก็สงบสุข เป็นธรรมชาติ และเหมาะสมอย่างยิ่ง ฉันขอเชิญคุณสำรวจความสมดุลภายในของคุณเอง เพื่อฟังคำแนะนำและสนับสนุนประสบการณ์ใหม่ของความสมดุล